คนที่เกิดในวันจันทร์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ สิบหก สิงหาถึง หนึ่ง กันยาดวงชะตาต้องบอกเลยว่ามีแต้มบุญส่งผลทำงานให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงมีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะโอ้ ดูเหมือนกับว่าอะไรที่ไม่ดีจบสิ้นไป นะหรือปัญหาอุปสรรคนะทุกนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหมดสิ้นไปแล้วจบสิ้นไปแล้วได้ชดใช้หนี้กรรมหรือสิ่งที่ไม่ดีหมดไปแล้วดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่จุดที่แต้มบุญสูงขึ้นบุญกุศลดีขึ้นมีพลังบุญมากขึ้นส่งผลให้ดีรอบด้านทั้งในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมีโอกาสเหลือเกินว่าหากช่วงที่ผ่านมานะซบเซาหรือมีปัญหาอุปสรรคนะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขดูเหมือนกับว่าแก้ไขได้แล้วคลี่คลายได้แล้วนะการงานดีขึ้นธุรกิจดีขึ้นมีโอกาสได้เปิดธุรกิจใหม่ๆหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะในเรื่องของการเงินมีโอกาสปลดหนี้ได้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปลดหนี้ได้หมดหนี้ไปนะดวงชะตายิ่งใหญ่มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือทำบุญเหลือทำทานด้วยนะการเรียนเรียนจบสอบผ่านสอบได้แน่นอนมีโอกาสได้รับปริญญามีโอกาสได้ เรียนจบนะได้รับเกรดดีๆนะเออเกรด A เกรดที่เอ่อเยอะๆเกรด C นะเออมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนในเรื่องของความรัก หากช่วงที่ผ่านมาเจอคนไม่ดีช่างมันไปเลยจ้ะเพราะว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าหลังจากนี้จะได้เจอคู่บุญคู่ที่บุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดที่เปิดทางให้ได้มาเจอกันคู่ที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาจะได้เจอกันในกาลเวลานี้นั่นเองเออใครข้างในข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ